มาดูความขยันนะครับของ อาน้องโดมนะครับ ไม่ใช่โดมประกรณ์ลำนะครับ อันนี้เป็นโดมกกขานะครับ <laughs> ไม่ใช่คนอื่นคนไหนไกลนะครับ เป็นเด็กที่ขยันนะครับ ขยัน ทำงานช่วยวัดทุกวันนะครับ ขยันขันแข็งนะครับ เรียนดีเรียนเก่งนะครับ เป็นคนที่ ถือว่าจะได้บุญกุศลตั้งแต่เด็กนะฮะการทำบุญกุศลตั้งแต่เด็กนะครับ บุญในการทำความสะอาดวัดวาอารามนะครับ ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับที่เขาได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อ เพื่อต่อยอดนะครับ เป็นเขาเรียกว่า อริยทรัพย์ภายในนะครับ เป็นทรัพย์ภายในจิตใจนะครับ ที่จะทำให้เขาเจริญงอกงามนะครับ ด้วยสติปัญญาและจะนำพาซึ่งความสุขในการดำเนินชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตการได้นะครับ อันนี้เป็น นะครับสระที่ลานธรรมนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับ วัดกกคานะครับ มีพญานาคอย่าลืมมาดูนะครับ ที่วัดกกคานะครับ พญานาคก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ กกคาวนาราม